เดือนกันยายนปี 1859 นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นเปลวสุริยะที่ทรงพลังที่ได้รับการยืนยันว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ดวงอาทิตย์ปล่อยรังสีพลังงานและพลาสมาจำนวนมากออกไปสู่อวกาศ นี่ถือเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่และเลวร้าย แต่มันเกิดขึ้นห่างจากโลก 150 ล้านกิโลเมตร มันจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วปัญหานั้นร้ายแรงมาก ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เห็นเปลวเพลิง สายโทรเลขทั่วยุโรปและอเมริกาเหนือก็หยุดทำงาน สายโทรเลขบางสายเกิดประกายไฟและไหม้ ผู้คนรู้แล้วว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นแค่แหล่งกำเนิดแสงและความอบอุ่นเท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายด้วย นักวิทยาศาสตร์เรียกวันนั้นว่าเหตุการณ์คาริงตัน ข่าวดีก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับโลก ข่าวร้ายก็คือนักวิทยาศาสตร์เตือนว่าในปี 2025 โลกจะเจอกับพายุสุริยะที่รุนแรงกว่านั้น ซึ่งเกิดจากการพ่นมวลโคโรนา นี่คือกลุ่มเมฆพลาสมาหรือก๊าซที่มีประจุขนาดใหญ่ ดวงอาทิตย์ปล่อยสสารนี้สู่อวกาศได้หลายพันล้านตันในครั้งเดียว จากนั้นสสารทั้งหมดจะบินด้วยความเร็วสูงผ่านอวกาศ สสารบางส่วนไปถึงโลกของเราได้ในเวลาเพียง 15 ชั่วโมง ส่วนที่เหลือจะใช้เวลา 2-3 วัน ในระหว่างการเดินทาง สสารจะจับและเร่งความเร็วอนุภาคที่มีประจุใดๆ ที่มันเจอระหว่างทาง ซึ่งจะเพิ่มความเข้มข้นและพลังให้ตัวสสาร จากนั้นพลังงานที่ไม่อาจหยุดยั้งได้นี้จะพุ่งชนโลก มันทำให้บรรยากาศชั้นบนร้อนขึ้น เพิ่มความหนา และรบกวนการทำงานของดาวเทียม ดาวเทียมจะเคลื่อนที่ช้าลงและลอยต่ำลง การสื่อสารกับดาวเทียมจะไม่เสถียร GPS จะผิดปกติ ทำให้ส่งข้อมูลได้ไม่ดี นอกจากนี้ก๊าซที่ประจุด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ยังแทรกซึมเข้าไปในโครงข่ายไฟฟ้าหม้อแปลงและสถานีไฟฟ้า ทำให้เกิดการล้มเหลวครั้งใหญ่ที่ทำลายการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหมด การปะทะที่รุนแรงกับโรงไฟฟ้าหลายแห่งอาจทำให้ไฟฟ้าดับในเมืองใหญ่ได้ อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ บริการต่างๆ เครือข่ายจะใช้งานไม่ได้ เราอาจติดต่อกันไม่ได้ บริษัทใหญ่หลายแห่งอาจล้มละลาย และโลกอาจเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ นี่เป็นปัญหาใหญ่ แต่ไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุด โรงไฟฟ้าจ่ายไฟให้กับโรงต้มน้ำและสถานีสูบน้ำ พายุสุริยะอาจทำให้ระบบน้ำประปาของเรามีปัญหา เราไม่สามารถซื้อของในร้านค้าได้ถ้าไม่มีเงินสด แน่นอนเราสามารถฟื้นฟูมันกลับมาได้ แต่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในยุคโบราณสักพักหนึ่ง แต่ที่เลวร้ายที่สุดคือพายุสุริยะที่กินเวลานาน อาจทำให้การผลิตอาหารหยุดลง ตัวอย่างเช่นในปีนี้ พายุแม่เหล็กโลกที่เกิดจากพายุสุริยะทำให้ดาวเทียม GPS ที่เชื่อมต่อกับรถแทรกเตอร์ยุคใหม่หยุดทำงาน ทำให้เกษตรกรทำงานไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพายุแบบนี้ขึ้นทุกวันนาน 1 ปี สินค้าหลายอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตจะเริ่มหายไป นอกจากนี้การเดินเรือยังต้องอาศัยดาวเทียมด้วย เรือจึงสามารถคำนวณตำแหน่งลาติจูดและลองติจูดได้ ถ้าดาวเทียมเกิดความเสียหาย เรืออาจหลงทางในมหาสมุทรได้ แม้แต่วาฬก็หลงทางในมหาสมุทรเมื่อเกิดพายุแม่เหล็ก นกหลายชนิดใช้สนามแม่เหล็กนำทางในการบินอพยพไกลไปทางใต้ ดังนั้นไม่เพียงแต่คนเท่านั้น แต่สัตว์ก็อาจเจอปัญหาใหญ่เช่นกัน พายุสุริยะทำให้บรรยากาศชั้นบนร้อนขึ้น ส่งผลให้บรรยากาศหนาขึ้น การเคลื่อนที่ของดาวเทียมช้าลง เนื่องจากแรงต้านของอากาศทำให้มันลอยต่ำลงมา และหนึ่งในดาวเทียมเหล่านั้นก็คือฮับเบิลซึ่งเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่จับภาพอวกาศที่น่าทึ่งให้พวกเรา นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันจะพังเร็วขึ้นมาก เพราะถูกพลังงานแสงอาทิตย์โจมตี คุณอาจได้ยินข่าวมาบ้างแล้ว ว่าดวงอาทิตย์ทำให้เกิดพายุแม่เหล็กไฟฟ้าบนโลกเมื่อไม่นานมานี้ แต่โชคดีที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรา ปัญหาเดียวคืออาการปวดหัว ความดันโลหิตสูง และมีอารมณ์แปรปรวนในช่วงที่มันเกิดขึ้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ตรงกันในเรื่องนี้ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าพายุแม่เหล็กส่งผลต่อสภาวะของเราอย่างไร และเพราะเหตุใด ใช่ ในช่วงที่เกิดพายุ ความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศโลกจะลดลง และอาจส่งผลต่อความดันโลหิตของเราได้ เหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจและหลอดเลือดควรระวัง แต่โชคดีที่ผลกระทบต่อระบบประสาทนั้นไม่มากนัก เป็นไปได้ว่าเมื่อผู้คนได้ยินข่าวว่าจะเกิดพายุแม่เหล็ก และรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาจึงได้รับผลปรากฏการณ์ยาหลอก หรือ placebo effect แต่ก็มีข่าวดีเช่นกัน อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าทั้งหมดบนดวงอาทิตย์ จะทำปฏิกิริยากับอะตอมและโมเลกุลในชั้นบรรยากาศของโลก ปฏิกิริยานี้ทำให้เกิดแสงเหนือที่สวยงาม การอยู่ห่างจากแกดเจิตต่างๆ บ้างก็เป็นเรื่องดี และมองขึ้นไปบนท้องฟ้าบ้าง พายุลูกใหญ่ที่สุดลูกหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 1989 ในวันที่ 10 มีนาคม ดวงอาทิตย์พ่นพลาสมาโคโรนาออกมาอย่างมหาศาล โดยมีปริมาณเท่ากับโลก 36 ใบ เมฆสุริยะพุ่งมาหาเราด้วยความเร็ว 1,600,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 2-3 วันต่อมา แสงนี้ก็พุ่งชนสนามแม่เหล็กของโลก การชนนี้ทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลก ผู้คนได้เห็นแสงเหนือที่สว่างไสวและสวยที่สุดในประวัติศาสตร์ การแสดงแสงครั้งนั้นครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของโลก แต่หลังจากการแสดงอันสวยงาม ปัญหาต่างๆ ก็ตามมา พายุสุริยะที่มีความรุนแรงถึงขนาดทะลุผ่านชั้นบรรยากาศ และไปถึงพื้นผิวโลก ในตอนแรก พายุรบกวนการทำงานของดาวเทียม จากนั้นก็สร้างความเสียหายให้กับเครือข่ายไฟฟ้า ตัวอย่างเช่น มันทำลายหม้อแปลงของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ บริษัทพลังงานในแคนาดาต้องหยุดทำงาน เพราะระบบทำงานหนักเกินไป ส่งผลให้คนประมาณ 6 ล้านคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดา ไม่มีไฟฟ้าใช้นาน 9 ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นเหตุไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดจากพายุแม่เหล็กโลก และใช่ มีพายุที่รุนแรงกว่านี้ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 แต่ตอนนั้นโลกยังไม่มีโครงข่ายไฟฟ้ามากนัก พายุที่รุนแรงกว่านี้อาจเกิดขึ้นในปี 2025 คำถามคือเราพร้อมรับมือกับพายุนี้หรือไม่ การศึกษากิจกรรมของดวงอาทิตย์อย่างละเอียด จะช่วยให้เราเตรียมตัวได้ ถ้าเรารู้รายละเอียดของพายุล่วงหน้า นักวิทยาศาสตร์สามารถปิดระบบบางส่วน แล้วค่อยเปิดระบบใหม่ทีหลังได้ ในทางทฤษฎีนะ ถ้ากิจกรรมของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นทุกปี เราต้องคิดค้นวิธีใหม่เพื่อปกป้องตัวเอง ใครจะรู้ นักวิทยาศาสตร์อาจเคลือบเครื่องใช้ไฟฟ้า และสถานีไฟฟ้าทั้งหมดด้วยวัสดุป้องกันพิเศษก็ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด เราต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้สนามแม่เหล็กโลกได้รับความเสียหาย เพราะถ้ากรอบป้องกันนี้หายไป พื้นผิวของโลกเราก็จะคล้ายกับดาวอังคาร แต่อะไรเป็นสาเหตุของพายุสุริยะ และทำไมมันจึงส่งผลกระทบต่อเรามากขนาดนั้น โอเค ลองนึกภาพผู้ชายที่เซ็ตผมเท่ๆ แล้วเข้านอน ตื่นมาตอนเช้าหัวของเขาจะยุ่งไปหมด สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ก็คล้ายกับผมที่ยุ่งเหยิงนี้ เมื่อดวงอาทิตย์หมุน สนามแม่เหล็กเหล่านี้จะแตกออก พันกัน ยืด และฉีกขาด ในช่วงเวลานี้ สนามแม่เหล็กจะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลสู่อวกาศ นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับดวงอาทิตย์ เพราะสนามแม่เหล็กจะกลับมาเรียบร้อยอีกครั้ง ในระหว่างกระบวนการที่เรียกว่าการเชื่อมต่อแม่เหล็กใหม่ การปลดปล่อยนี้อาจทำให้เกิดปัญหากับดาวเคราะห์ในระบบของเรา เมื่อเกิดการเชื่อมต่อแม่เหล็กใหม่ อาจเกิดปรากฏการณ์หลายอย่างตามมา หนึ่งในนั้นคุณอาจเคยได้ยินมาแล้ว นั่นคือการปลดปล่อยมวลโคโรนา แต่ดวงอาทิตย์ยังมีสิ่งที่น่ากลัวอีกอย่าง ที่เรียกว่าเปลวสุริยะ ลองนึกภาพดวงอาทิตย์ที่มีความพลุ่งพล่านด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รังสี X รังสีที่มองเห็นได้ และรังสีอัลตราไวโอเลต ในระหว่างที่เกิดเปลวสุริยะ ดวงอาทิตย์จะปลดปล่อยพลังงานทำลายล้างนี้ออกมาในปริมาณมหาศาล และกระจายไปในอวกาศด้วยความเร็วแสง คลื่นจากการระเบิดจะมาถึงโลกในเวลา 8 นาที โชคดีที่เราไม่ได้รับความเสียหายมากนักจากเปลวสุริยะเหล่านี้ เพราะสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศของโลกปกป้องเราไว้ เปลวสุริยะที่รุนแรงอาจรบกวนคลื่นวิทยุในบรรยากาศชั้นบน และส่งผลกระทบต่อการทำงานของดาวเทียม แต่ก็ไม่ร้ายแรงอะไร ปรากฏการณ์จากดวงอาทิตย์อีกอย่างเรียกว่าพายุรังสีสุริยะ ซึ่งประกอบด้วยอิเล็กตรอนและโปรตอนที่ถูกเร่งความเร็ว และเคลื่อนที่ช้ากว่าความเร็วแสงเพียงเล็กน้อย ด้วยสนามแม่เหล็กของโลก พายุรังสีสุริยะจึงไม่ทำอันตรายกับโลกของเรามากนัก แต่มันเป็นอันตรายต่อนักบินอวกาศและดาวเทียม อนุภาคเหล่านี้ทะลุผ่านเนื้อเยื่อของมนุษย์ และทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ ในลักษณะเดียวกับรังสี แต่ก็เฉพาะเมื่อคุณอยู่ในอวกาศ หรือกำลังบินขึ้นไปในบรรยากาศชั้นบนเท่านั้น